วันนี้เราจะมาจัดทีมนักเตะตัวสูง สองร้อย เซนติเมตรขึ้นไปนะครับนำทีมโดยหัวหน้าทีมอย่างปีเตอร์เขานะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมตัวสูงของเขานะครับ แต่ละตัวนะครับที่ผมไปคัดมานะครับนี่ครับ สูง สองร้อย เซนขึ้นไปทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ นี่ครับ สองร้อย เซนทุกตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับกองหลังตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวที่สูงที่สุดในเกมเลยนะครับ สองร้อยหก เซนนะครับ แต่ขอบอกนะครับ ทีมนี้น่าจะเล่นยากอยู่ครับ เพราะนักเตะตัวสูงเหล่านี้น่าจะวิ่งช้ากันทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับดูสิครับพลังการวิ่งช้าๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับ แต่ขอบอกครับว่าสูงโยกแยกแน่ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปรอลงแรงดูนะครับ ว่าจะสู้ไหวไหมครับ ไปเลยครับ มาครับ มาแล้วครับ มาลองลงแรงกันดูครับ โอ้โหเจอทีมโหดเลยครับ พลังการบุกร้อยหนึ่งกองกลางเก้าเก้าตั้งรับเก้าสิบห้าดูของผมสิครับ เพราะมันไม่มีใครที่โหดกว่านี้เลยนะครับ นอกจากปีเตอร์เขานะครับ นักเตะตัวสูงครับ มารอดูกันครับ ว่าจะสู้ได้ไหมครับ นักเตะตัวสูงนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าความสูงความโยกเยกและความแข็งแกร่งจะเป็นยังไงครับ สงสัยต้องเน้นบอลโยนอย่างเดียวครับ โอ้โหดูครับ สูงทุกตัวครับ ปล่อยเขาโจกมาครับ เอา เป็นไงครับ เน้นแข็งแกร่งครับ ตูเล่มาให้นะครับ โชลี่ครับ วิ่งไม่เร็วครับ เน้นต่อบอลครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวอย่างใหญ่ครับ โอนัวคูครับ ให้มาปีเตอร์เขาครับ แล้วก็ปีเตอร์เขายังไงครับ ต่อไข่แล้วยิง โอ้โห นำหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห ไปดู replay ตั้งหน่อย โอ้โห เต้นท่า robot เลยครับ โอ้ ปีเตอร์เขาครับ อ่า นี่ครับ มาดูอีกทีครับ replay โอ้โห ตอกไข่ครับ แล้วยิง ขึ้นนำไปแล้วนะครับ ทีมตัวสูงนะครับ โอ้โห ดูครับ เป็นไงล่ะครับ ถอยครับ ถอยครับ เราวิ่งตามผมไม่ทันนะครับ ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ประการหลังครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวสูง สองร้อยหก ครับ ซีซองโก้มาให้ คาราซีดิกครับ โอ้โห ผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับ ไปค้นมาครับ ซีซองโก้ครับ อาเวโร่ครับ อ่านว่าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยครับ โชลี่ครับ ให้มาโอนูอาคูครับ อาวาโล โอ้โห ตัวใหญ่จริงครับ มาครับ ใครครับ โอ้โห แรงชนแรงปะทะไม่ต้องบอกครับ น่าจะสู้ได้อยู่แล้ว เพราะแข็งแกร่งครับพวกนี้ครับ แต่วิ่งจะช้าหน่อยครับ ไปครับ ซีซองโก้ครับ ให้มาครับ คาราซิก ให้มาครับ เน้นต่อบอลครับ ไม่ต้องรีบเล่นครับ ค่อยๆไปครับ ซีดีเบ้นะครับ ให้มาครับ พิติชิก โอ้โห เนี่ยนะครับ ตูเล่ตัวนี้นะครับ สูง สองร้อยหก เซนนะครับ มาครับ ซีดีเบ้นะครับเลสิตให้มาปีเตอร์เขาครับ นี่ครับ กัปตันทีมของเรานะครับ ซีดีเบ้ครับ วนนะครับ ล็อกค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไปครับ ซีซองโก้ครับ ให้มาปีเตอร์เขาพลิกพลิก ให้มาครับอาวาโลลองยิงไกลหน่อยครับ ถอยแล้ววิ่งถอยแล้วครับเขาหลุดมาเราต้องถอยครับ ศูนย์ครับคืนโกไปก่อนเลยครับ ผู้สาประตูนี่ก็ตัวสูงนะครับ มาครับซีโซโก้ครับ ซีเดเบ้ครับ อาวาโลครับออกมาครับด้านข้างครับโชลี่นะครับ วูโคติกครับ จบครึ่งแรกครับ นำไปหนึ่งศูนย์นะครับโอ้โหนำทีมโดยปีเตอร์เขานะครับ ขอบอกเลยครับว่าต้องค่อยๆเล่นใจเย็นครับจะจ่ายบอลให้วิ่งเนี่ยเราลำบากนะครับวิ่งไม่ทันเขาแน่ครับ ต้องค่อยๆเล่นอย่างนี้นะครับโอนูอาคูครับ เดี๋ยวไปลองโยนเปิดโมงหน่อยดีกว่าครับไปครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับปีเตอร์เขาโอ้โหติดครับ เอามาโอ้โหไม่ได้นะครับว่าจะลองดูเปิดมุมนะ โอนูอาคูครับอือหืออาริซอน เขาก็เริ่มต่อบอลแล้วครับ ถอยมาตั้งรับก่อนนะครับอือหือกระแทกโอ้โหแรงปะทะนี่ไม่ต้องสืบครับ ชนกระเด็นหมดครับ โยกหลบครับเอาแล้วครับจะลองโยนนะครับปีเตอร์เขา โอ้โหโยนอะไรกันนี่ โยนบอลอะไรกันนี่ ไปครับถอยหลังเลยครับไม่ขึ้นครับไม่ดักครับ วิ่งตามโอ้โหนั่นไงครับวิ่งตามไม่ทันแน่ครับ แต่เราโอ้โหเราชนกระเด็นหมดเลยครับ ได้เปรียบตรงนี้นะครับ ดูครับเขาจะโยนมายังไงเราจะเก็บกินได้หมดหรือเปล่าครับเพราะเราตัวสูงครับนั่นไงครับ โอ้โหแต่ว่า <laughs> ความคล่องคงคล่องแคล่วเราไม่มีเลยนะครับ อือหือโอ้โห โอ้ย โอ้โหเซฟ ตูชื่ออะไรยังจำไม่ได้เลยครับมาแล้วโชเล่ครับ โอนูอาคูครับปีเตอร์เขาโอ้โห โอ้ยอะไรขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยครับโอ้โหกระตุก ไปยิงเฮ้ยโอ้โหติดเซฟเฮ้ยยังไงวะเนี่ย โอ้โหได้ฟาวล์ครับ โอ้เปลี่ยนตัวครับเอาละใครมาครับลุสก้านะครับโอ้โหนี่โยนยาวไปเลยครับไปแย่งวงดีกว่าครับประตูเราสูงครับโอ้โหเตะจะเข้าประตูอยู่แล้วประตู <laughs> ดีซอนเอาขว้างบอลมาอย่างนี้ เสร็จไหมโอ้โหไม่เสร็จเอาเสร็จครับปีเตอร์เขา ให้มาครับแทงทะลุช่องโอ้โหหลุดเบียดโอ้โหโอ้โหเดลิกแม่งชนกระเด็นนะ ลงหลังเลยครับวิ่งลงหลังครับ นี่ครับรอเขาจ่ายพลาดครับดักอย่างเดียววิ่งตามคงไม่ทันโอ้ย ไม่ครับเป็นไงล่ะครับโอ้โห ส่งครับ อาวาโลโอ้โหตัวนี้โอ้โห สู้ได้อยู่เหมือนกันนะครับทีมตัวสูงนะครับปีเตอร์เขานำทีมตัวสูงมานะครับโอ้โหแต่ละตัวสองร้อยเซนติเมตรขึ้นไปนะครับทีมนี้ อือหือ โหดอยู่นะครับนี่ แต่ต้องค่อยๆต่อบอลนะครับ ถ้าเราแซงทะลุช่องแล้ววิ่งตามคงไม่ทันนะครับ อือหือแจ๋วจริงๆครับไปดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าตาอีกทีนะครับ นี่ครับ โอ้โห แล้วก็มีสำรองติดมาอีกสามตัวนะครับ กว่าจะเลือกมาได้นะครับ ตัวสูงสูงนะครับ ใครอยากลองเล่นทีมตัวสูงก็ลองไปจัดกันดูได้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบใจฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ